ไม่รู้เหมือนกันคิ้วอเขาคือเขาคือเขาคือทีมงนอสมุตโอ้โเนี่นี่อันนี้ขอดึงเองโอ้สอคิ้วเลยนะพี่เนใจก่อนเห็นใจก่อน โอเคถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้จูเลนจ้าจูเลนจ้าโอดีมาจิจีโอโหแม่นะมันนี่เร็ววะเขาเป็นนักบอลทาราเมมแล้วอาไรเมมแล้วนะโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮอยถ้าลอกแบบนี้นี่สวัสดีคุณรักชนีนะครับสวัสดีคุณพี่มะละกอสวัสดีครับไหสี่มะละกอไหนดี่รอนีดีนีมันไม่ได้โอ๊ยไอวองนีไม่นะไอนี้เหลือลิฟตกลิตกิเกใครวะ้าพีส่อเลยนี่ีม น้องๆจะอยู่ชุมแพถึงว<อ> <จะ S 1> ันไหนต่างๆในเรื่องไรเลยถึงวันที่พี่ปุ้ยมาจ้าครับพี่พาไปเที่ยวน้ำหนาวอาสุดยอดคอยคือคนป่วยเหรอคะคนแข่งเลยเราเป็นซุ้มหมอยังไม่แดงซุ้มหมอยังไม่แดงใช่ซุ้มหมอยังไม่แดงเหมือนเพื่อนคนป่วยนี่แหละ อเคอท่อะ่นเนี่ยคนนี้ือแผู้ิทักความยุติธันจูเลนจาจูเลนจาโอ้ยาดีเเต เล็บซีบอกว่าขออีกรอบนึ่งไม่ได้ไม่ได้รอบเดียวมันเป็นเพียงเงกับบรวมไม่อะตอนนั้นยังไม่มีนมเงินโอเคยังไม่เลยยังไม่ถึงดูแลกันจบแล้วเหมือนจบเพื่อนซะด้วยนะดูย่าน คการเรียนการเรียนพ่อไม่พี่ร้องับสรุปช่วงนี้น่าขออนุญาตไปใส่พ่ออ้อมกันสักครั้นะครับผมคือนั่นตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าไส้กับภุงนี่มันจะเขียวเขียวสียวไส้เสียวภุงอ่ะได้แล้วเนี่ยแล้วแล้วอื่นอืนเนี่ยนะรอนคนเดียวเลยนะเนี่ยมันหนักตรงนี้แหละหนักตรงนี้แหละหนักตรงที่หนักตรงนี้ พูดใหญ่พูดใหญ่ครบยันที่ยอะไรตรงนั้นแหละที่พี่ที่สิทธิศักดิ์บอกว่าไปหมดแล้วไปเมื่อไหร่สมองสไปเมื่อไหร่อมาเขาเล่นวกันเนาะสิว่าเล่น่าแป้งสงการที่ครับที่มอฟมอกับพี่เจมสไม่สงการจะหเราเล่นนะเราก็เลยเล่นแป้งอีเนาะอาวันนี้แะวัสดีบ นักสู้คนเดิมครับตำรวจที่หลักมาเนอครับเด้อสวัสดีกว่าพี่เพุ่ยวสปนิจจ้าน้องกิ๊บรถไปชุมแค่กับพี่มวยไหมเฮ้ยเหนื่อยพี่พุ้ยไหมก็แวะมาอยู่กันกันแบบพี่ๆน้องๆเนาะสนุกสนานกันนะครับไม่แก่ขอบคุณพี่จ่ายค่าจ่ายค่าส่งนี่นะครับกินยายามพี่โบเพราะว่าผม